สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเบียร์ในวันอังคารนะคะ กับกิจกรรมกลางแจ้งและกิจกรรมใบงานเสริมประสบการณ์นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เรามาทบทวนกิจกรรมเบนยิมกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่ากิจกรรมเบนยิมในวันจันทร์ที่คุณครูนิ่มสอนมีชื่อเรียกว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมเบนยิมนับ1ถึง5ใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมเบนยิมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ยครูเบียร์เชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำกันได้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมเบนยิมของเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ต่อไปครูเบียร์จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ ก่อนอื่นเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนเลยค่ะ ค่ะสำหรับวอร์มร่างกายของเรานะคะท่าแรกนะคะให้เด็กๆนะคะ จับหัวไหล่ตนเองและหมุนไปด้านหน้า 10 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่2นะคะ ให้เด็กๆจับหัวเข่าตนเองและหมุนไป 10 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ส่วนท่าที่3นะคะ ให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่ 10 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ส่วนท่าที่ 4 ของเรานะคะ ให้เด็กๆยืนขาเดียวค่ะ โดยที่เด็กๆนำขาข้างที่ไม่ถนัดของตนเองยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นับ1ถึง5ค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะสำหรับการวอร์มร่างกายของเรานะคะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วต่อไปคุณครูเบียร์จะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมกลางแจ้ง การกระโดดขาเดียวกันเลยค่ะ เรามาดูนะคะว่าครูเบียร์จะพาทำอย่างไร ก่อนอื่นให้เด็กๆนะคะ หาเส้นตรงนะคะถ้าเด็กๆไม่มีเส้นตรงให้เด็กๆใช้ริบบิ้นก็ได้ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำภายในบ้านตนเองให้หาเส้นตรงจากเส้นตรงจากกระเบื้องก็ได้นะคะเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำขาข้างที่ตนเองไม่ถนัดขึ้นแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นเส้นตรงไหมคะนำขาขึ้นแบบนี้แล้วกระโดดไปข้างหน้านะคะ 5 ครั้งนะคะค่ะสำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ยังทรงตัวยังไม่ได้นะคะ ให้เด็กๆนะคะกางแขนขึ้นแบบนี้เลย การกางแขนนะคะ จะทำให้เด็กๆนะคะ สามารถทรงตัวได้ดีขึ้น เด็กๆนำขาข้างที่ไม่ถนัดขึ้นเลยค่ะ กระโดดไปข้างหน้า 5 ครั้งเลยนะคะ 1 2 3 4 5ต่อไปนะคะ เราไปทำไปพร้อมๆกันดีกว่า 1 2 3 4 5ค่ะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งของเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ต่อไปครูเบียร์จะพาเด็กๆไปทำใบงานเสริมประสบการณ์ค่ะ
ค่ะให้เด็กๆนะคะนำใบงานเสริมประสบการณ์ใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะสนทนาเกี่ยวกับรูปภาพ คัดตัวอักษรตามรอยเส้นปะนะคะ และระบายสีให้สวยงาม ค่ะให้เด็กๆนะคะ คัดตัวอักษรตามรอยเส้นปะเลยค่ะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะใบงานใบนี้ของเราเป็นหน่วยวันมาฆบูชานะคะ ค่ะพอเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อตนเอง เขียนชั้นและเขียนสัญลักษณ์ของตนเองด้วยนะคะ ค่ะและนี่นะคะคือใบงานที่คุณครูเบียร์ได้ทำเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เด็กๆสามารถระบายสีให้สวยงามกว่าครูเบียร์ได้เลยนะคะ ค่ะและที่สำคัญถ้าเด็กๆได้ทำใบงานเสร็จไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปภาพและคลิปวิดีโอนะคะ ส่งให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับใบงานเสริมประสบการณ์ของเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ครูเบียร์เชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ครูเบียร์ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของโรคโควิด -19 นะคะ ก่อนออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ก่อนออกจากบ้านนะคะ และหมั่นล้างมือเป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย